คัมแบ็กยิ่งใหญ่ ซาร่า นุศรา ต้อมคำ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตำนานมือเซตระดับโลกหวนคืนสนามอีกครั้ง นุศรา ต้อมคำ ตำนานมือเซตระดับโลกหวนคืนสนามในรายการใหญ่อีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เมื่อมีกระแสข่าวว่าซาร่า นุศรา ต้อมคำ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และเซตเตอร์มือหนึ่งของโลกจะกลับมาหวนคืนสนามอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่แค่ช่วยรุ่นน้องๆในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกโดยมีกระแสข่าวอย่างหนักว่า นุศรา ต้อมคำ คัมแบ็กสนามเตรียมเล่นลีกลูกยางสหรัฐอเมริกา กระทั่งมีการยืนยันรายชื่อจากทีมดังในลีกมากัน เกี่ยวกับการประกาศชื่ออย่างเป็นทางการกลุ่มแรก ตามรายงานระบุว่า Athlete Unlimited Athlete Unlimited เพจ Facebook อย่างเป็นทางการลีกวอลเลย์บอลหญิงอาชีพในสหรัฐอเมริกา ประกาศยืนยัน ซาร่า นุศรา ต้อมคำ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วัย 38 ปี เตรียมไปเล่นลีกในฤดูกาล 2023 ซึ่งจัดขึ้นเป็นฤดูกาลที่ 3 ก่อนหน้านั้นนุศรา ต้อมคำมือเซตทีมชาติไทยเคยลงเล่นมาแล้วในฤดูกาล 2022 โดยจะไปเป็นหนึ่งใน 44 ผู้เล่นในลีกนี้ร่วมกับดาวดังที่มีการประกาศออกมา เช่น เบธาเนีย เดลาครูส แชมป์ฤดูกาล 2022 เวลิซซ่า กอนซากา โทริดิกสัน มอร์แกนเฮนทั้งนี้การแข่งขันจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคม ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 อย่างไรก็ตามสำหรับผลงานนุศรา ต้อมคำใน AU วอลเลย์บอล 2022 จบด้วยอันดับ 5 ของตารางคะแนนรวม 3,027 คะแนนถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมกับการไปร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรก